ธีราทรนักเตะชื่อดังโผล่คอมเมนต์ขอส่วนแบ่งภรรยาหลังได้โชคถูกหวยตรงๆ 4 ใบ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักเขาคนนี้เป็นอย่างดี โขอุ้ม ธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้าย ช้างศึกทีมชาติไทย ของปราสาทสายฟ้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมดังในศึกไฮลักซ์รีโวไทยลีก ที่ล่าสุดโผล่คอมเมนต์แซวภรรยาสาวอย่างฉัตรกมลมวยมั่นหลังภรรยาถูกหวยตรงๆ 4 ใบเลขหน้า 3 ตัว 085 ของงวดนี้วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 นั่นเอง โดยทางภรรยาได้โพสต์ภาพลอตเตอรี่ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า แฮชแท็ก 085 โอ้ยดีใจมากไม่อยากจะเชื่อว่าจะถูกหวยติดติดกัน ขอให้มาอีกเรื่อยๆนะสาธุเฮงเฮงปังปัง ต่อมาทางด้านธีราทรก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ของเงินส่วนแบ่งจากภรรยาว่า 24 ล้านหรอขอสัก10 ล้านได้ไหม ทำเอาแฟนคลับแห่กดไลค์ให้คอมเมนต์นี้กันอย่างล้นหลาม